พ่อค้ามาขายอะไรครับ
กระเช้าใส่ผลไม้ครับผม
กระเช้าใส่ผลไม้มันดียังไงมันตั้งยังไงแบบไหนสาธิตให้ดูหน่อย
จากไม้อะไร
handmade ครับพี่ทำจากมะพร้าวครับผม
ฮะ
ทำจากมะพร้าว
ไม้มะพร้าวต้นมะพร้าวเราเนี่ยบอก
ใช่ครับ ทำได้สองแบบนะครับตั้งโชว์ได้ใส่ผลไม้ได้ เอาไปเป็นของฝากก็ดีครับผม ของแนะนำก็ร้านครับผม ของแนะนำมีสองแบบ
อ๋อ อันนี้สินค้าโรงงานหรือสินค้าทำมือครับ
ทำมือครับผม
ทำมือ
ได้ครับ
ทำมือ แต่ว่ามัน
แล้วประกอบมือ
เหมือนไม่ใช่มันมะพร้าวเนาะ
งาน handmade
ใช่
มันเหมือนไม้แข็งเลยอะแต่ว่าทำได้ดีมากเลย โอ้ฝีมือ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับแล้วยังไงคุณประโยชน์ของมันก็คือใช้
8
ใช้ได้นานครับพี่
ใส่ผลไม้
ใช่ครับใส่ผลไม้ก็ได้ใส่ สิ่งของอย่างอื่นก็ได้
ถูกน้ำได้ไหม
โยนได้ครับผม
นี่มันยืดได้ยังไงที่มันดึงเนี่ยมันมีอะไรติดเกาะติดอยู่
ได้ เป็นแบบรอบครับพี่มันแบบ
อ๋อมันไม่ได้มียางไม่ได้มีเชือกอะไร
ไม่มีครับผม ไม่มีครับผมเนี่ย
โอ้เอาอย่างนี้มันก็มีโอกาสขาดใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเราทำถูกวิธีทำยังไงก็ไม่หักครับพี่
อ๋อ
เราดูได้เราดูผิวไม้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำเป็นก้ระเช้าก็หันรูปช้างไม่มีนะครับ
โอ ครับ
แล้วก็ดันลง แล้วก็ล็อกมันเลยไม่ต้องกลัวหักเพราะมันต้องล็อกให้อยู่
แล้วพ่อค้าขายยังไงอันละ
อันนี้200ละกันอันนี้300 บาท
ตัวช้าง200 ตัวนี้300
ครับแล้วก็ ครับผมอยู่ที่ต่างที่ลูกกลมครับผม
อันนี้ราคาผ่านถ้าซื้อแล้วลดถ้าซื้อจริงลดได้อีก
ถ้าซื้อเยอะจะลดได้ครับผม
ซื้อเยอะลดได้
เยอะราคาส่ง
โอ้โหครับสวยครับเหมาะที่จะเป็นของฝากของขวัญของที่ระลึกได้เลยครับสินค้าคนไทยเก่งมากจริงๆเลย สินค้าไทยทำเองขายเอง โอ้โหแน่นอนแน่นอนงานฝีมือ โอเคถ้าคนสนใจนี่ต้องการซื้อเยอะๆนี่ซื้อได้ที่ไหนต้องมาที่นี่ก่อนร้าน
มาที่นี่ครับผมเชิญที่นี่เลยครับ
เหรอแล้วซื้อทางเพจมีไหมมีเพจแนะนำไหม อ๋อต้องมาหาคนแล้วเราชื่ออะไรถามหาคนขายคนนี้
ชื่อกัฟครับผมกัฟ
ชื่อครับ ชื่อครับ บอกว่าชื่อครับนี่เขารู้จัก
รู้จัก
อ๋อครับครับเผื่อแต่ว่าเดี๋ยวจะซื้อไป เป็นที่ระลึกอันหนึ่งอยู่จะซื้อเป็นที่ระลึกอันหนึ่ง เพื่อ ให้คนที่บ้านดูสินค้าหัตถกรรมที่นี่สวยงาม
ของแนะนำที่นี่ครับ
และ แล้วถ้าใครอยากจะซื้อก็ มาเที่ยวเกาะล้านก็ใช้บริการได้
ยินดีต้อนรับครับผม
โอเค สวยงามฝีมือมาก ขอบคุณครับตกลงผมเอาอันหนึ่งเด้อ
เอาอันไหนครับ
โอเคเอาอันหนึ่งครับเป็นช้างเป็นช้าง
ครับผม
เพราะว่าผมคนสุรินทร์ครับคนสุรินทร์เพราะมันก็ต้องเอาเอกลักษณ์ของจังหวัดตัวเอง
ใช่ครับ
ช้างโอเค
เอาอันใหม่
โอเคอันนี้อันหนึ่งครับ
ประมาณนี้
ไม่ก็คือ โอเค ครับขอบคุณมากขอบคุณมากวางไว้เลยครับเดี๋ยวเอาเงินให้
อันนี้เหรอ ลุงเขาขายอันละเท่าไหร่400เหรอ400